สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุมาลีผ่องใส อายุ 14 ปี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2
สำหรับตัวดิฉัน ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ดิฉันได้รับโอกาสให้ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมมาโดยตลอด เช่น การร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การรำไทย การเล่นดนตรีไทย รวมไปถึงการเล่นดนตรีพื้นบ้านมังคละ ในการเล่นดนตรีเกิดจากความตั้งใจและเพียรพยายามที่จะฝึกซ้อมและมีจิตอาสาในการเล่นดนตรี ไม่ว่าเป็นงานมงคลหรืออวมงคลต่างๆ เมื่อมีชาวบ้านหรือหน่วยงานภายนอกเห็นถึงความสามารถและมาขอความร่วมมือ ดิฉันก็เต็มใจที่จะใช้ความสามารถด้านนาฏศิลป์ดนตรีไทยนี้ ในการให้ความช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ดิฉันได้รับการปลูกฝังจากครอบครัวและคุณครู จนทำให้ดิฉันเกิดความรัก ความผูกพัน หวงแหน และภาคภูมิใจในความเป็นไทย ดิฉันอยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าวัฒนธรรมอันดี เห็นถึงความดีงามที่สามารถอยู่กับเราได้ทุกยุคทุกสมัย อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัส แล้วทุกคนจะเข้าใจ และอยากที่จะมีส่วนร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์มรดกสังคมไทย ให้คงอยู่ตลอดไป ดิฉันมีความคาดหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และยินดีให้ความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ด้วยความยินดียิ่ง ทั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี และขยายผลไปสู่เยาวชนคนรุ่นหลังต่อไป